รถหายไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน จำที่จอดรถไม่ได้ ไม่รู้ต้องทำยังไง เป็นห่วงรถจนอดกังวลไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เจอกับปัญหาเหล่านี้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะวันนี้ไพ่มี สี่ ฟังก์ชันความปลอดภัยใน T-Connect โฉมใหม่ สามารถใช้งานง่ายในคลิกเดียว มาแนะนำกันค่ะ Parking Mode โหมดจอดรถ ที่จะทำให้หมดปัญหาลืมที่จอด ซึ่งเพื่อนๆสามารถใส่ชั้นจอดหรือตำแหน่งเสาแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องจุดจอดรถ ข้อดีของโหมดนี้คือ เมื่อเปิดโหมดจอดรถทิ้งไว้ ถ้ารถเราถูกสตาร์ทโดยคนอื่น แอปจะส่งข้อความแจ้งเตือนทันที อุ่นใจขึ้นแม้ไม่ได้อยู่ใกล้รถด้วย Geofencing ฟังก์ชันกำหนดขอบเขตความปลอดภัย และแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนตัว โดยเพื่อนๆสามารถกำหนดรัศมีการขับขี่ขั้นต่ำที่ หนึ่ง กิโลเมตร สูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตร หากรถเราถูกขับเคลื่อนออกนอกรัศมีที่ตั้งไว้ จะมีข้อความแจ้งเตือนทันที ค้นหาตำแหน่งรถได้ทุกเวลาด้วย Find My Car ซึ่งทำให้เพื่อนๆรู้ตำแหน่งของรถ และยังดูเส้นทางผ่านฟังก์ชันไปที่รถ หรือ Navigate to Car เพื่อนำทางให้เรากลับไปยังรถได้อีกด้วย ฟังก์ชันความปลอดภัยใน T-Connect โฉมใหม่ มีไว้อุ่นใจปลอดภัยหายห่วง ดาวน์โหลดติดเครื่องไว้อุ่นใจหายห่วงค่ะ